สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสเผยคำทำนาย เตือนช่วงเดือนเจ็ดถึงเดือนแปดจะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสเผยคำทำนายเตือนช่วงเดือนเจ็ดถึงเดือนแปดจะเกิดวิกฤตใหญ่มากด้านระบบเศรษฐกิจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสหมอดูชื่อดังที่หลายคนจับตามอง เพราะสิ่งที่เคยทำนายเอาไว้ก็มักจะออกมาตรงตามคำทำนาย ซึ่งล่าสุด สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์โอเล่ได้เผยคำทำนายถึงดวงเมือง วิกฤตการเงิน หลังสงกรานต์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ เดือนเจ็ดถึงเดือนแปดจะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศของเราใช่ไหม อาจารย์โอเล่ตอบว่าวิกฤตการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจ ขอใช้คำว่าโลกก็ได้ และเรื่องของการเงินทั้งภายในและภายนอกประเทศ ไม่เคยเกิด ไม่เคยเห็นมาก่อน เปลี่ยนแปลงในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนก็ดี สกุลเงินก็ดี ที่มันพลิกฟ้าพลิกดิน ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เดือนเจ็ดถึงเดือนแปดเป็นต้นไปจับตาดู ประเด็นถัดมา มันจะหนักกว่าโควิดไหม เพราะโควิดทุกอย่างหยุด คนตกงานเสียชีวิตกันเยอะมาก อาจารย์โอเล่ตอบว่า นี่เป็นการตื่นตัวมากกว่า ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจเคลื่อนไหวและคึกคักขึ้น โดยเฉพาะประเทศไทย ผมเชื่ออย่างหนึ่ง ประเทศไทยเรียกว่า พระสยามเทวาธิราช เทพพยดาคุ้มครองอยู่ อันนี้น่ะ มันคือโอกาสของประเทศไทยอย่างหนึ่ง คนที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ลักษณะเป็นยังไง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ส่วนตัวก็แล้วกัน คำถามถัดมาผู้ชายหรือผู้หญิง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ถ้าเป็นกลางเนาะ ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนั่นแหละ แต่ถ้าผมอ้างอิงโหราศาสตร์นะ ปีขาน ปีที่แล้ว ผู้หญิงโดดเด่นมาก ในแวดวงการเมือง พอมาเป็นปีกระต่าย ยังต้องเป็นความอ่อนหวาน ความน่ารักอีก ขอใช้เป็นพลังแห่งความอ่อนไหวก็แล้วกัน แต่หนักแน่นโดดเด่น เหมือนดวงจันทร์ ถ้าจะเปรียบเปรยก็คือผู้หญิงจะโดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผู้หญิงจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเมือง คำทำนายสถานโลก หมอดูอีที เกี่ยวกับการเมืองไทย แม่นหรือไม่แม่น มาดูกัน หมอดูชื่อดังระดับโลกหมอดูอีทีเสียชีวิตไปอย่างสงบแล้วในช่วงเวลาประมาณตีสี่ เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมาโดยหมอดูอีทีเป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานหลายสิบปีมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการทำนายทายทักที่แม่นยำยิ่งกว่าตาทิพย์ โดยเฉพาะเลขหลายตัวบนธนบัตรของผู้ที่มาเช็คดวงชะตาเพราะมีความแม่นเหมือนตาเห็นเหตุนี้เลยทำให้ชื่อเสียงของหมอดูอีทีโด่งดัง ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ได้มาพูดถึงคำทำนายสถานโลก ที่หมอดูอีทีเคยทำนายเกี่ยวกับดวงเมืองไทยเท่าที่จำได้ แม่นหรือไม่แม่นมาดูกัน ฟันธงตระกูลชินวัตรทักษิณยิ่งลักษณ์สูญหายไม่เหลือซาก สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หมอดูอีทีหมอดูชื่อดังชาวพม่าได้ทำนายดวงเมืองไทย บางช่วงไว้ว่าขณะนี้เป็นจุดต่ำสุดของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คนในประเทศจะมีการต่อสู้กันเองทำให้เกิดความสูญเสียแต่หลังจากผ่านวิกฤตไปได้ ประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยหมอดูอีทีทำนายไว้ว่า ช่วงเดือนสิงหาคมเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เรื่อยไปจนถึงเดือนกันยายนและเดือนตุลาคม โดยจะใช้เวลาประมาณ หกถึงเก้า เดือนและสถานการณ์จะเริ่มคงที่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยตลอดทั้งปีจะเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงและในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นปีแห่งความหวังใหม่ของประเทศไทย โดยที่ผู้มีอำนาจรัฐบาลปัจจุบันจะสูญหายไม่เหลือซาก ทั้งนี้หมอดูอีทีไม่ได้ระบุว่าเสียชีวิตหรือต้องหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเทศไทยจะเป็นดั่งฟ้าสีทองผ่องอำไพทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้น จะเกิดขึ้นโดยประชาชนไม่ใช่กองทัพ คำทำนายหมอลักษณ์ฟันธงนายกคนต่อไปจะเป็นใคร นักพยากรณ์ชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์เคยทำนายผ่านรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งทางช่องไทยรัฐทีวีเมื่อหลายเดือนก่อน กับคำถามที่ว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยจะเป็นใครซึ่งจากคำถามนี้หมอลักษณ์ตอบอย่างมั่นใจพร้อมฟันธงว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่ใช่พวกหน้าใหม่อย่างแน่นอน แต่จะเป็นคนเก่าๆที่เคยมีอยู่และจะต้องมีสตรีเป็นแบ็กอัพ หรือเคยเป็นคนมีอำนาจอยู่ในแวดวงการเมืองนี้มาก่อน การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จะเกิดบนภาวะการที่น่ากลัว โดยหมอลักษณ์บอกต่อไปว่า น่ากลัวคือนายกที่ทำนายไม่ได้ พร้อมอธิบายต่ออีกว่า การต่อไม้จากอำนาจเดิม โดยคนเดิมนั้นอันตรายยิ่งนัก ต้องตรวจสอบดูแลสุขภาพให้ดี ถ้าหากจะมีการยุบสภาและมีการเลือกตั้งใหม่ ก็ต้องเกิดตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนเป็นต้นไป หมอลักษณ์สรุปทิ้งท้ายว่า ดังนั้นการก่อเกิดในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จะส่งผลดีต่อประเทศไทย ประเทศต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีอย่างแน่นอน คืบหน้าล่าสุด คำทำนายจากอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ได้ทำนายไว้ดังนี้ครับ เกี่ยวกับประเด็น ดวงการเมืองจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ดวงการเมืองเป็นอะไรที่เหมือนเศรษฐกิจเหมือนกันนะ เป็นอะไรที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ไม่เคยพบกันมาก่อน ขอใช้คำว่า ปฏิวัติระบบการเมืองไปในทางที่พัฒนาขึ้น ขอใช้คำว่าสิ่งใหม่ๆ ในเรื่องของการเรียนรู้ข่าวสารทางด้านของการเมืองก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะเข้าถึงการเมืองได้มากขึ้น เอาง่ายๆ หลังเลือกตั้งเป็นต้นไปก็แล้วกัน คำถามถัดมา คนที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ลักษณะเป็นยังไง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ส่วนตัวก็แล้วกัน คำถามถัดมา ผู้หญิงหรือผู้ชาย อาจารย์โอเล่ตอบว่า ถ้าเป็นกลางเนาะ ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนั่นแหละ แต่ถ้าผมอ้างอิงโหราศาสตร์นะ ปีขานปีที่แล้ว ผู้หญิงโดดเด่นมาก ในแวดวงการเมือง พอมาเป็นปีกระต่าย ยังต้องเป็นความอ่อนหวาน ความน่ารักอีก ขอใช้เป็นพลังแห่งความอ่อนโยนอ่อนไหวแล้วกัน แต่หนักแน่นโดดเด่น เหมือนดวงจันทร์ ถ้าจะเปรียบเปรยก็คือผู้หญิงจะโดดเด่นในปี สองห้าหกห้า ปี สองห้าหกหก ที่ผู้หญิงจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเมือง ประเด็นถัดมาอาจารย์โอเล่มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อ เวลาเจอคนมาพูดว่าไม่จริงหรอก ไม่เชื่อ อาจารย์โอเล่รับมือกับความรู้สึกตรงนี้ยังไง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ตรงนั้นคือสิทธิส่วนบุคคลของเขา เขามีสิทธิ์เลือกที่จะเชื่อ เลือกที่จะศึกษาได้ก็ไม่เป็นไร แต่คนที่เชื่อแล้ว ไม่เข้าใจอันนี้น่ะ น่ากลัวกว่า หมายถึงเชื่อแล้วงมงาย เชื่อแล้วแปลความหมายไปอีกทางหนึ่ง ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายล่าสุดหมอปลาย เลือกตั้งใหม่ มีนายกรัฐมนตรีสองคน ดวงหลังสงกรานต์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ขอชี้แจงก่อนว่าใช้คนละศาสตร์ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ เพราะฉะนั้นน่ะการเปลี่ยนดวงทางหลวงพี่จะเปลี่ยนวันที่ สิบห้า มีนาคม แล้วก็เปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่ง ช่วง สิบห้า กุมภาพันธ์ รู้สึกว่าจะมีการตัดสินใจใหญ่ ในช่วงนั้นจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ วงเล็บยุบสภาเหรอ หมอปลายตอบว่าไม่แน่ใจ แต่มีการตัดสินใจอย่างใหญ่หลวงวงเล็บของใคร ของประเทศไทยทั้งหมดว่าเขาจะทำยังไง ขอหยิบพวยวันเกิดของแต่ละคน เมื่อวานคือ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เป็นการตัดสินใจใหญ่ ไม่มีไม่มี ถามว่า แล้วเห็นได้อย่างไร ก็ท่านโยมบอกค่ะ ท่านโยมบอกว่า เมื่อวานนั้นน่าจะไฟนอลแล้ว จะอยู่หรือจะไป จะทำอย่างไรกันแน่ ที่ประกาศไว้ อาจจะเป็นแค่พูดให้ดีใจ แต่คนที่ทำให้สนใจน่ะ จะบอกเลยว่าปีนี้ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณอุ๊งอิ๊ง แล้วก็คุณประยุทธ์ค่ะ ซึ่งเป็นสองขั้วอำนาจที่ใหญ่มากๆ มีอีกหนึ่งคนคือวันที่ สิบเอ็ด คือคุณประวิตร แต่ สิบเอ็ด นี้น่ะ ตัดไปก่อนนะ ท่านยมบอกว่า ยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดัง แต่ก็ขึ้นอยู่กับชะตากรรมของแต่ละคน ใครนั้นจะอยู่ ใครจะไป แต่ขึ้นทั้งคู่นะ และเมื่อพิธีกรถามว่าหากมีการเลือกตั้งจะมีแกนนำไหม หมอปลายตอบว่า เวลาเราจะมีรัฐบาลข้างล่างวงเล็บหมายถึงนรก ท่านยมจะใช้ศัพท์ง่ายๆ ขึ้นมาจัดตั้งปุ๊บ องค์กรของนรก ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายเถียงโต้แย้ง ฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายเซ็นอนุมัติ แต่ละฝั่งนั้นจะต้องมีผู้นำ ท่านบอกว่าสองคนนี้ได้ขึ้น ซึ่งท่านบอกว่าคนที่ได้เป็นสองคนนี้น่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด วงเล็บ จะแข่งกันอย่างไรไม่รู้ หรือช้อยส์ที่สองคือร่วมกันเป็นรัฐบาล ไม่รู้แหละ แต่ขึ้นทั้งสองคน ขึ้นทั้งคู่ ไม่ได้ขึ้นเดี่ยว และมีการจับมือกัน ประเด็นถัดมาประวัติศาสตร์มีนายกรัฐมนตรีสองคน ยังไม่เห็นหีบเลือกตั้งเหมือนเดิม ก็ยังไม่เห็น แต่เห็นมีการจับมือคุยกัน happy ending ไปหากัน คุยกันชัดเจน ร่วมกัน ประเด็นถัดมารัฐบาลแห่งชาติ หมอปลายตอบว่าวันนี้น่ะ ที่ต้องพูดเพราะว่ากระทบกับปากท้องประชาชน มันต้องเลือกข้าง แต่งานนี้ เลือกไม่ได้ วงเล็บ นี่เป็นครั้งแรก ทายอย่างตรงไปตรงมา ตามที่ท่านยมสื่อสารมา